สวัสดีค่ะ วันนี้รายการละเวิกยัดหานะคะ จะพามาทำเมนูหน้าฝนที่ทุกคนชอบ ต้มอึ่ง อึ่งนี่เจ้กันต์สั่งมาจากเพจเจ๊จุนหอยใหญ่สั่งลุยจ้า เพจนี้บริการเก็บปลายทางดา ต้มอึ่งก่อนนะ เอาอึ่งมาต้มก่อนจ้า ต้มเสร็จก็อาจจะแกะเอาเครื่องในออกก็ได้ แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่แกะออกเด้อถ้าเพราะว่าอึ่งไข่มันไม่มีขี้ว่างั้น แกะเสร็จแล้วก็เตรียมเครื่องปรุงเลยจ้า นี่พริกแกงของเรา มะขามเปียกอย่าลืมใส่เพื่อความกลมกล่อม เอาทุกอย่างใส่รวมกันไปเลยที่นี่ อย่าลืม น้ำปลาร้าลูกย่าโมโคราชจักหน่อยเด้ออร่อยมาก น้ำปลาร้าเขานัวดี ดูเอาเถอะแกเอ้ยอืมอันนี้ภาษาโคราชเขาเรียกว่าผักชีหูเสือ เอาใส่ต้มอึ่งอร่อยมากค่ะ ใส่ทุกอย่างรวมกันแล้วก็ปรุงเครื่องเลย ตามได้ยอดมะขามอ่อนอย่าลืมนะจ๊ะ อันนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกันแหละก็ต้มจนอึ่งสุกนี่ อึ่งจากเพจเจ๊จุนหอยใหญ่สั่งลุยนี่เด้อ บริการเก็บปลายทางดานะคะ ส่งห้องเย็นด้วย ธุระ